สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้คือทำไมจึงควรลดการดื่มแอลกอฮอล์ คำตอบก็คือ แอลกอฮอล์ทำให้ความจำและการคิดใช้เหตุผล แย่ลงนะครับ จากการศึกษาด้วย MRI พบว่า ในคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย สมองส่วน Hippocampus ที่ควบคุมเกี่ยวกับความจำและการใช้เหตุผลฝ่อลงนะครับ ก็จะทำให้ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีความจำที่แย่ลง และการคิดตัดสินใจใช้เหตุผลต่างๆแย่ลงด้วยนะครับ ซึ่งการฝ่อของสมองส่วนนี้จะมาก หรือน้อยเท่าใดขึ้นอยู่กับปริมาณแอลกอฮอล์ที่ได้รับ ถ้าได้รับมากก็ฝ่อมาก ได้รับน้อยก็ฝ่อน้อย ครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้ให้ตัดสินใจเวลาที่จะดื่มแอลกอฮอล์ว่าควรจะดื่มหรือไม่ดื่ม ควรดื่มตามความจำเป็นหรือดื่มต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้ตัดสินใจ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
กลับมาที่เก่า อยากพบคนเก่า ที่ห่างไกลไปนาน เพราะยังคงรัก แต่จำต้องจาก ต้องพรากห่างกัน ไม่เคยมีคนใหม่ ถึงห่างไกลไปนาน ยังคงหวังถึงคืนวัน ได้หวนกลับมา รักกัน แต่พอมาได้พบ สายตาเธอ มองมาที่ฉัน มันไม่เหมือนเดิม แต่สายตาเธอที่มองชาย คนใหม่ มันเหมือนที่มองฉัน เมื่อวันวาน แค่นี้ก็รู้ว่า ไม่มีวันกลับมา ลาแล้วความรัก ที่รอ มายาวนาน